สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวต่อไปนี้ที่ผมจะเล่านะครับชื่อเรื่องว่าอย่าเสียงดัง เดี๋ยวผีมันรู้เออนะครับ มันเป็นเรื่องราวที่ส่งมานะครับจากคุณโจ้ นะครับคุณโจ้เนี่ยนะครับ ถ้าย้อนไปเนี่ยต้องบอกว่าย้อนไปสิบห้าปีก่อนเลยณตอนนั้นนะครับพี่โจ้เองนะครับอายุได้ยี่สิบแปดปี แล้วก็ทำงานอยู่ที่กทมนะครับ แล้วเขาเองก็มีแฟนแฟนชื่อว่าน้องทรายนะครับน้องทรายเป็นคนอีสาน ตัวพี่โจ้เองเนี่ยเป็นคนสุพรรณบุรี สองคนมาทำงานแล้วก็มาอยู่บริษัทเดียวกันแล้วก็มามาคบกันมารักกัน สุดท้ายสองคนเนี่ยก็แต่งงานกันนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตคู่มาประมาณสักปีกว่าๆซึ่งมันก็เป็นข้าวใหม่ปลามันนะที่สองผัวเมียอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังไม่ได้มีลูกนะ แล้วเวลาที่ถึงเทศกาลต่างๆเนี่ยครับทั้งสองคนเนี่ยก็จะแบ่งกัน อ่าแบ่งกันนะครับ เทศกาลนี้อ่าสงกรานต์นะครับก็ต่างคนต่างกลับนะ เทศกาลปีใหม่อ่าต่างคนก็ต่างไปบ้านนี้ทีไปบ้านนี้ทีก็คือมีบ้านสองหลัง มีที่สุพรรณบุรีหลังนึงแล้วก็ที่ภาคอีสานหลังหนึ่งก็คือบ้านของน้องทราย ก็เป็นการตกลงกันระหว่างสามีภรรยาผมเชื่อว่าหลายๆคู่ก็เป็นนะที่ตกลงกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นมานะครับก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลณตอนนั้นพี่โจ้ทำงานแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองนะครับเป็นระดับหัวหน้าแล้ว งานมันเยอะมาก นะงานมันก็แบบเก็บอะเก็บแทนลูกน้องครับ บางทีงานใครตกค้างอะไรตกค้างเนี่ยหัวหน้าก็จะเป็นคนเก็บงานทำงาน ทำให้เทศกาลตรงนั้นนะครับ น้องทรายเองก็อยากกลับบ้านนะแต่ตัวพี่โจ้เองก็ติดงานก็เลยบอกว่า ทรายเดี๋ยวทรายเนี่ยกลับบ้านก่อนได้ไหม นะครับจองตั๋วรถทัวร์ไว้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวพี่เนี่ยน่าจะกลับไม่ได้หรือถ้าเกิดกลับได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ตามไป เพราะงานมันเยอะ นะครับอาจจะต้องทำงานล่วงเวลา การกลับบ้านทางภาคอีสานเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันต้องใช้เวลานะเพราะรถมันติดมาก ภาคไหนก็ติดเนาะ แต่ตัวน้องทรายเนี่ยเขาจองตั๋วไว้ก็คือจองตั๋วไว้ล่วงหน้าวันหนึ่ง นะครับอ่ะสมมุติว่าเทศกาลจะอีกวันหนึ่งเขาจองตั๋วไว้เลยล่วงหน้า นะเผื่อระยะการเดินทางนะครับแต่ตัวพี่โจ้เนี่ยเป็นระดับหัวหน้าบางทีกลับก่อนไม่ได้ไง มันจะต้องกลับทีหลังไงเคลียร์งานให้จบก่อน นะตอนนั้นน้องทรายก็ไม่ว่าอะไรครับก็ตัดสินใจกลับพร้อมกับญาติๆนะกลับไปทางภาคอีสานก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาพี่โจ้ก็เร่งงานทำงานไปเรื่อยๆจนมันล่วงเลยมาอีกวันหนึ่งณตอนนั้นนะครับล่วงเลยมาอีกวันหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเออสงสัยเทศกาลนี้คงไม่ได้กลับแล้วปล่อยให้ภรรยากลับคนเดียวแล้วกัน ก็พยายามโทรบอก น้องทรายว่าตอนนี้งานพี่เยอะเลยสงสัยกลับไม่ได้แล้วทรายอยู่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวยังไงขากลับเนี่ยพี่ไปรับที่ขนส่ง นะครับ ผ่านไปอีกวันหนึ่งนะครับปรากฏว่าไอ้น้องซอซึ่งเป็นน้องชายของทรายเนี่ย โทรศัพท์มา แล้วก็ท่าทางเนี่ยกระหืดกระหอบเลยบอกว่าพี่โจ พี่โจรีบมาที่นี่ด่วนเลยที่โรงพยาบาลนี้นี่นี่นี่ ตอนเนี้ยไอ้ทรายมันรถมอเตอร์ไซค์คว่ำ บาดเจ็บค่อนข้างจะหนักพอสมควรพี่รีบมาเลยนะ แค่นี้นะโจบอกว่าเออเออเออแล้วอยู่โรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลนี้อยู่ชั้นไหนอะไรยังไงอยู่ชั้นเก้าตึกสองพี่ขึ้นมาเลยชั้นเก้าตึกสอง นะครับเพราะว่ามันเข้าห้องอ่าปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็ย้ายตัวของน้องทรายเนี่ยครับ ไปที่ชั้นนั้นมันว่าอย่างนั้นนะ ต้องบอกว่าเจ้าซอเนี่ยครับมันก็เป็นเหมือน อ่ากำลังอยู่ในช่วงการเที่ยวอ่ะ นะตอนนั้นนะครับก็เวลาโทรมาเนี่ยก็เสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยดังพอสมควรนะครับ นะตอนนั้นก็โอ้โหพี่โจก็เครียดเลย เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ลำบากนะกับงานที่ทำอยู่แล้วภรรยายังจะมาลดล้มลดคว่ำอีก ก็ตัดสินใจบอกกับเจ้านายไปว่าตอนนี้มันเกิดแบบนี้เจ้านายก็ไม่ว่าอะไรครับ ก็บอกว่าเออได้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 ไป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  อ่ะพี่โจก็จัดการตัวเองครับก็มีรถอยู่คันหนึ่งเป็นรถเก๋ง แกก็ขับรถไปนะครับจากกรุงเทพเนี่ยนะณตอนนั้นนะรถก็เริ่มจะไม่ค่อยติดแล้วเพราะเขากลับกันหมดแล้ว ตัวเองก็ขับรถไปแล้วก็ไปถึงที่โรงพยาบาลใช้เวลานานพอสมควรครับ พอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยก็พยายามโทรติดต่อไอ้เจ้าซอนั่นแหละ เพราะไอ้เจ้าซอนี่ครับมันเอาโทรศัพท์ของน้องทรายเนี่ยโทรมา ก็โทรไปหาทราย โทรศัพท์มันติดครับ อ่าติดแต่ว่า ไม่มีคนรับณตอนนั้นก็ไปถึงตอนนั้นนะครับออกจากกรุงเทพเนี่ยนะประมาณสักช่วงบ่ายๆ ไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยประมาณสัก สามสี่ ทุ่มแล้ว นะครับเราก็คิดในใจว่าเออเฮ้ย ไอ้โจ้มันบอกไอ้ไอ้ซอมันบอกนี่ว่าว่าอยู่ชั้นเก้าตึกสอง นะครับต้องบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีสองตึก ตึกแรกก็คือเป็นตึกรักษาผู้ป่วย นะครับก็จะมีแผนกอายุรกรรมแผนกโน่นนี่เป็นโรงพยาบาลที่เก่า พอสมควรเลยประจำจังหวัดนะครับเป็นโรงพยาบาลรัฐนะ นะครับเก่าพอสมควรเลย แล้วตึกที่สองเนี่ยตึก B เนี่ย นะครับมันเป็นตึกที่ผู้ป่วยนะครับ ไปพักฟื้น ไปนอนแอดมิดอ่าจะมีเก้าชั้น ตึกแรกเนี่ยจะมีเจ็ดชั้นณตอนนั้นนะครับตัวของพี่โจเองก็เออโอเคนะครับไอซอนบอกแล้วว่าอยู่ชั้นเก้าตึกสอง ตัวเองก็ไปจอดรถนะครับเสร็จสับเรียบร้อยก็รีบ นะไปดูภรรยาเป็นยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กังวลใจทุกข์ใจ สามสี่ทุ่มนะตอนนั้นนะครับที่ตึกสองเนี่ยมันเป็นตึกของผู้ป่วยเนาะในการแอดมิด แกก็กดลิฟต์ขึ้นไป ที่ชั้นเก้าครับ ในระหว่างที่รอลิฟต์นะตอนนั้นนะพี่โจบอกว่า สิบห้าปีก่อนพี่เนตร มันเงียบมากและมันเป็นตึกผู้ป่วยฮะปกติแล้วเขาจะไม่ให้เข้าเยี่ยมแล้วนะ แต่วันนั้นน่ะผมมาถึงจะไม่เข้าเยี่ยมเนี่ยผมก็อยากรู้ผลนะ แต่โทรศัพท์ไปไอ้ซอมันก็ไม่ไม่รับโทรศัพท์อ่ะนะครับ ก็ตัดสินใจ กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นเก้า แกก็กดไปพรวดเดียวขึ้นไปชั้นเก้าเลย ในระหว่างที่กดเสร็จอะไรเสร็จชั้นเก้าปุ๊บนะลิฟต์ก็เปิด พอลิฟต์เปิดปุ๊บแกก็เดินออกจากลิฟต์มา พอเดินออกจากลิฟต์มาเนี่ยแกมองซ้ายมองขวาลิฟต์มันก็ค่อยปิดเหมือนถูกเรียกอ่ะ ปิดปุ๊บพอปิดปุ๊บปุ๊บ ไฟตรงหน้าลิฟต์เนี่ยมันมีอยู่แค่ดวงเดียว แกก็บอกเอ๊ะ ห้องผู้ป่วยทำไมมัน มันมืดจังวะ เห็นไฟตรงหน้าลิฟต์อยู่ดวงเดียวนะครับ แกก็แบบพยายามจะมองอ่ะเอ๊ะทำไมมันมืดขนาดนี้วะ ชั้นเก้า นะครับในระหว่างที่แกมองลิฟต์ที่มันขึ้นมามันลงไปแล้ว นะครับมันลงไปแล้ว พอมันลงไปปุ๊บแกก็พยายามเดินเข้าไป นะครับไปที่วอร์ด แกก็เห็นเป็นวอร์ดเนี่ยอยู่ สักพักหนึ่งอ่ะมีพยาบาลคนหนึ่งนั่งอยู่ที่วอร์ดคนเดียวเลยนะ นั่งอยู่ที่วอร์ด แล้วสักพักพี่โจถามว่าคุณพยาบาลครับ เออไม่ทราบว่าภรรยาผมชื่อนี้นามสกุลเนี้ยน่ะอยู่ห้องไหนครับ สักพักผู้หญิงคนนี้ ที่เป็นพยาบาลเนี่ยก้มหน้าอยู่นะ แล้วแกก็ค่อยๆเงยขึ้นมา อ๋อ คนนี้เหรอคะ น่าจะอยู่ห้องเก้าศูนย์สองค่ะ คุณลองเดินไปนะคะ อ๋อครับครับครับ แกเนี่ยสังเกตแล้ว ที่ชุดพยาบาลทำไมมันดูเก่าๆปกติพยาบาลเนี่ยนะครับเขาจะใส่เสื้อขาวสวยนะ แต่งตัวเรียบร้อยดูดีแล้วไฟมันสลัวสลัวยังไงบอกไม่ถูกแต่ก็คิดขึ้นได้ว่าอ๋อ สงสัยเรามาดึก นะเวลาที่เรามาดึกเนี่ยเขาคงจะหมดเวลาเยี่ยม นะครับหมดเวลาเยี่ยมแล้วคงจะหรี่ไฟเบาไฟ แต่เนื่องด้วยแฟนเราน่าจะอยู่ห้องพิเศษครับ มันยังเยี่ยมได้อยู่ แกก็ตัดสินใจเดิน นะครับก็นับห้องไป นะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง พอไปถึงบริเวณเก้าศูนย์สองกำลังจะผลักประตูเข้าไป นะครับกำลังจะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยนะมองเข้าไปข้างใน ปรากฏว่าพอแกเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ แกไปเห็นเป็นคนแก่คนหนึ่งผู้ชายนะครับ นอนอยู่บนเตียง แกบอกเอ้ย เออขอโทษนะครับ คุณลุงคนนี้ที่อยู่บนเตียงเนี่ย แกเอานิ้วมาจุที่ปาก ไอ้หนุ่ม เข้ามาก่อน เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน บอกอ๋อไม่เป็นไรครับพี่เออลุงผมผมเข้าห้องผิดผมจะมาหาแฟนผมเฮ้ยเข้ามาก่อน เข้ามาก่อนอย่าดังอย่าดัง เดี๋ยวมันรู้นะเนี่ยมึงเข้ามาก่อน โจก็แบบอะไรวะเข้ามาก่อน อ่ะแกก็เปิดประตูเข้าไปครับ ที่เก้าศูนย์สองนะ แกก็เข้าไปแล้วก็ไปนั่งตรงโซฟาแล้วบอก ลุงครับ ลุงให้ผมเข้ามาทำไมครับผมจะมาเยี่ยมแฟนผมเนี่ยผมกังวลนะแฟนผมรถมอเตอร์ไซค์ล้ม เฮ้ยอย่าดังอย่าดัง มึงรู้ไหม ถ้ามึงเสียงดังนะ เดี๋ยวผีมันรู้ แกคิดในใจ เฮ้ย ลุงคนนี้ไม่ปกติแน่เลยแกบอกอ๋อผมไม่กลัวผีแล้วครับลุงเฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอมันน่ะมึงกลัว และที่สำคัญนะเว้ย ผีแม่ลูกอ่อนด้วยนะ ท้องเก้าเดือนเลยนะมึง แล้วคนที่ท้องเนี่ยเป็นพยาบาล พยาบาลท้องใหญ่มากเก้าเดือนเดี๋ยวมึงเจอมันมึงกลัวมันนะ เออไม่ไม่กลัวแล้วครับลุงเดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อนแล้วกัน ในระหว่างที่แกหันกลับมากำลังจะเปิดประตูนะ กำลังจะดึงประตูอะแล้วก็จะออก มีเสียงฝีเท้าเดินมา ก๊อก ก๊อก ก๊อกก๊อกคนที่ใส่รองเท้าแบบนี้ นะครับมันรู้ได้เลยว่าน่าจะเป็นเสียงเดินของพยาบาลนะครับมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงดังครับแต่มันก็ดังก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็เดินมา สิ่งที่แกเห็นก็คือพี่โจเห็นก็คือ เห็นเป็นผู้หญิงก็คือนางพยาบาลแต่เป็นอีกคนหนึ่ง คนละคนกับที่วอร์ดนะ เดินมาแล้วก็ท้องนี่ใหญ่เลย ใส่ชุดคลุมท้องมาแล้วก็มีเสื้อกาวนี่ครับอ่า นะใส่มาอีกตัวหนึ่งก็ประมาณว่าอ่ายังทำหน้าที่อยู่แม้ตัวเองจะท้องอยู่นะประมาณนั้นนะครับ ก็เดินมา แล้วสักพักผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า น้อง น้องมาหาใคร บอกอ๋อผมผมมาหาภรรยาผมครับชื่อนี้นี้นามสกุลนี้ แล้วอยู่ห้องไหนอ่ะเขาบอกว่าอยู่ห้องเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง ไม่ใช่นะ เก้าศูนย์สอง มันคุณลุงชื่อนี้นี่นี่นะ ภรรยาคุณน่ะน่าจะอยู่ถัดไปอีกห้องหรือเปล่า นะลองไปดูห้องนั้นละกัน อ๋อครับครับครับแกก็ออกจากห้องนะ แล้วแกก็เดินถัดไป เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม แกก็เปิดประตูเข้าไป พอแกเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ มีป้าคนหนึ่ง นอนอยู่บนเตียง นะครับป้านอนอยู่บนเตียง สักพักหนึ่งป้าคนนี้บอกว่า ไอ้หนุ่มเข้ามาก่อน หนุ่มเข้ามาก่อน อ๋อป้าขอโทษครับผมเปิดห้องผิดครับ เฮ้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน อย่าเสียงดังเดี๋ยวผีมันรู้ ป้าป้าผมผมผมจะมาหาภรรยาผมว่าผมขอโทษครับเอ้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนแกดูจริงจังมากครับคุณป้าเนี่ย อ้าวเข้าวะเข้าวะแกก็ผลักประตูเข้าไปเข้าไป ป้าครับป้าป่วยเป็นอะไรครับทำไมมานอนเนี่ยอะไรเงี้ยผมมาหาภรรยาผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขอออกจากห้องนี้ก่อนนะครับเฮ้ย มึงอย่าออกไป มึงรู้ไหมผีพยาบาลนะมันดุมากนะมันท้องนะ เออมันเป็นผีนั่นน่ะอย่าไปยุ่งกับมันนะ อ๋อครับครับครับแกก็โอ้โห ลุงก็พอลุงแล้วนี่ป้าอีกแล้วเหรอ แกบอกอ้าวครับครับครับเปิดประตูมา พอเปิดประตูมาปุ๊บเจอพยาบาลคนนี้อีก นะครับเจอพยาบาลคนที่ท้องอีกยืนอยู่ตรงนั้น พยาบาลพูดเหมือนเดิมครับ น้อง น้องมาหาใครอ่ะ เอ้า ก็ก็บอกไปแล้วผมผมมาหาภรรยาผมครับชื่อนี้นามสกุลนี้ครับเขารถมอเตอร์ไซค์ล้มผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ห้องไหนครับ อ๋อ ห้องนี้ไม่ใช่ห้องถัดไปอีกห้องเปล่า อ่ะลองลองเข้าไปดูนะ ครับ ก็เดินไปอีกเก้าศูนย์สี่ นะครับเก้าศูนย์สี่แกก็ ค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ผมก็เลยถามว่าพี่แล้วพี่ไม่อ่านป้ายชื่อเหรอบอกชั่วโมงนั้นมันมืด แกก็เปิดประตูเข้าไปพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเป็นผู้หญิง อายุประมาณสักสามสิบกว่านะครับผู้หญิงคนนี้มีอะไรพันเต็มเลยตามแขนตามขาน่าจะเป็นอุบัติเหตุมานั่นแหละ พูดเหมือนกัน น้องครับ เข้ามาก่อน อย่าออกไป เพราะว่าข้างนอกอ่ะมีผีนะเป็นผีพยาบาลท้องแก่เลย เข้ามาเข้ามา อ๋อเอ้ย ทำไมพูดเหมือนกันเลยอ่ะ นะครับแกก็สงสัยแล้วบอก เฮ้ยลุงกับป้าก็พูดเหมือนกันแล้วผู้หญิงคนนี้ก็พูดอย่างนี้อีกแล้ว อ๋อ ผียังไงอ่ะ คุณคุณเล่าให้ฟังหน่อย โอ้ก็ผีพยาบาลที่ท้องไง อยู่ดีๆอ่ะเขาก็ปล่อยลูกเขามาวิ่งนะแต่ลูกเขาอ่ะมันอยู่ในท้อง น่ากลัวเลยเธอ เธออย่าออกไปนะอยู่ในห้องนี้แหละ บอกเอ้ย ทำไมที่โรงพยาบาลนี้เป็นอย่างนี้กันหมดอ่ะแกก็ตกใจแกก็รีบปิดประตูเข้ามา พยาบาลยืนอยู่เหมือนเดิม น้อง น้องมาหาใครอ่ะ อ๋อคุณพยาบาลครับ ผมว่าผมมาผิดชั้นหรือเปล่า ไม่ผิดที่นี่แหละเธอมาหาใคร เธอบอกมาว่าเธอมาหาใคร อ๋อผมมาหาแฟนผมครับผมบอกไปสองรอบแล้วนะรอบนี้รอบที่สามแล้วนะผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วครับผมว่าที่นี่มันแปลกๆแล้วเนี่ยผมว่าน่า ผมน่าจะมาผิดแล้วครับ ไม่ผิดเธอเธออยู่ที่นี่แหละ ไม่ผิดไม่ผิด ครับในระหว่างที่ไม่ผิดไม่ผิดนี่ พยาบาลท่านนี้นะครับ ค่อยๆจับไปที่ท้องตัวเอง แล้วก็มีอาการเหมือนคนปวดท้อง สักพักพยาบาลท่านนี้มีอาการบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายในท่ายืนนะครับ สักพักพี่พยาบาลคนนี้ค่อยๆอ้าขาออก พออ้าขาออก มันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่างหล่นลงมาแผล พอหล่นลงมาแผลสักพักแกก็โอ้ย โอ้ยทรมานจังเลยลูกเอ้ยกว่าจะออกมาได้ไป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 เล่นกับพี่เขาไป สักพักอะที่หล่นลงมานะครับ มันก็ยังเป็นนอนนอนอยู่ พักเดียวมันพลิกตัว แกเห็นเป็นเด็ก แต่มันเป็นเด็กที่มันเป็นแบบเมือกเมือกค้ำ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 อะไรเงี้ย ตัวเล็กๆเลยนะครับสักพักหนึ่งค่อยๆคลานมาแล้วก็ โผล่หน้าขึ้นมา แล้วก็ยิ้มให้เอ๊ะ เอ๊ะ ในระหว่างนั้นอ่ะแกช็อกครับ แกยืนแบบอย่างนั้นเลย แล้วก็มีเสียงอะตะโกนออกมาจากในห้องทั้งสามห้องบอกแล้วไงผีพยาบาลมันดุ ไม่อยากออกไปมึงเข้ามาบอกแล้วไงบอกแล้วไงกูบอกแล้วไม่เชื่อในประมาณนี้เสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวนะแกบอกเฮ้ย และในระหว่างนั้นที่แกทำอย่างนั้น เด็กคนนั้นนะครับมันวิ่ง มาเกาะที่ขาแกจึ๊บ แล้วก็ยิ้ม อ้าปากออกมาครับแกบอกว่าในปากของเด็กคนนี้นะครับ มันโล่งทะลุมองเข้าไปได้เลย แกมองเด็กคนนี้แล้วแกขาแกชาสักพักผู้หญิงคนนั้นก็บ่น โอ้ย มีอีกคนเหรอเนี่ย ออกมา ออกมามีคนนะพยาบาลนะบิด บิดตัวบิดตัวบิดตัว เพล หล่นลงมาอีกคนหนึ่ง แกเนี่ยเหมือนคนจะเป็นลมฮะ แต่เหมือนอะไรบางอย่างสะกดให้แกได้ดู แกยืนอึ้งอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งไอ้เด็กคนนั้นนะที่มันหล่นลงมาอีกตัวอีกตนหนึ่งนะครับ ค่อยๆคว่ำตัวลง แล้วก็อ้า อ่า คานปุ๊บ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 เกาะมาอีกขาหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา แล้วก็ยืน เท่านั้นแหละครับแก จอดับ แกบอกแกไม่รู้เรื่องอีกเลย นะครับ พักเดียวแกมารู้เรื่องอีกที เสียงโทรศัพท์มันดังครับ แกรู้สึกว่าเสียงโทรศัพท์เนี่ยมันดังและแกรู้สึกว่าแก สายโทรศัพท์มามันสั่นอูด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 แกก็ งงอ่ะแกก็ตื่นขึ้นมาแกบอกว่าในจังหวะที่ตื่นนะคุณเนตร มืดตึ๊บ มืดแทบมองไม่เห็นอะไรเลยแกก็เอาโทรศัพท์มา แล้วก็กดรับ ปรากฏว่าคนที่โทรมาก็คือไอ้เจ้าซอ ไอ้เจ้าซอไปตืดๆไปเที่ยวมากลับมากลางดึกนะครับแล้วก็เห็นว่าน่าจะเออโทรศัพท์มานั่นแหละแกก็โทรกลับมา โทรกลับมาก็บอกว่า พี่พี่ถึงไหนแล้วเนี่ยพี่โจ้ พี่ไม่เห็นพี่มาเลยอะผมมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยไหนบอกว่าจะมาถึงประมาณสักสองสามทุ่มไงพี่ ไอ้โจ้ไอ้ซอกูมาถึงนานแล้วแล้วมึงอยู่ไหนวะกูโทรหามึงอะไม่ไม่ติดเลยเนี่ยอ๋อพี่ผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะตอนนี้ผมมาแล้วพี่อยู่ไหนอะพี่ กูอยู่ชั้นเก้าไงที่มึงบอก ฮะ ชั้นเก้าเหรอพี่แสดงว่าผมบอกผิด ทรายอะพี่ทรายเขาอยู่ชั้นแปดพี่บอกฮะ ชั้นแปดเราก็อยู่ชั้นเก้าบอกโอ้โหเท่านั้นแหละครับ แกเก็บโทรศัพท์นะ แล้วแกก็เปิดไฟฉายโทรศัพท์ในสมัยนั้นสิบห้าปีก่อนไฟฉายนะครับมันก็จะเป็นไฟฉายไอ้ที่แบบว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแกก็เปิดไฟฉายมาท่ามกลางความมืด แกบอกว่าคุณเนตร ยืนกันแบบเรียงรายเลย หน้าห้องพิเศษเนี่ยห้าห้องคนป่วยเนี่ยสี่ห้าท่าน รวมถึงพยาบาลที่ต้อนรับแกอีกสองท่าน คนคนหนึ่งท้องอีกคนคนหนึ่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ แกไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับแกวิ่งผ่ามาเลย พอวิ่งผ่ามาปุ๊บมีไฟหรี่ๆอยู่ดวงหนึ่งที่หน้าลิฟต์นะครับแกไม่กดลิฟต์แกตัดสินใจวิ่งลงมาจากชั้นเก้าที่บันไดครับ พอลงมาที่ชั้นแปดเนี่ยแกก็หืดก็หอบแกบอกว่าคุณเนตร มันเหมือนคนละโลก ชั้นแปดกับชั้นเก้าเนี่ยเหมือนคนละโลกและไอ้บริเวณทางขึ้นของชั้นเก้านี่ครับ มีเก้าองค์เก้าอี้หักหักพังพังวางเรียงราย ริมทางเดินน่ะ แกรู้ได้เลยว่าสิ่งที่แกขึ้นไป มันคือชั้นที่ผิด และในระหว่างนั้นที่แกไปเจอไอ้ซอเนี่ยแกบอกแกแทบเตะไอ้ซอที่บอกชั้นผิด นะครับ จึงได้เข้าไปเจอกับบรรดาญาติๆนะครับเจอน้องทรายก็รถล้มอะไรกันก็ไปถลอกปอกเปิกกันไปอะไรกันไปนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากนั้นมา แกได้ดูความจริงว่าที่ตึกผู้ป่วยเนี่ยนะครับที่ชั้นเก้า ในอดีตเกิดไฟไหม้ครับ และมีคนเสียชีวิตหลายคน หนึ่งในนั้นก็มีพยาบาลที่ท้อง เขามาเข้าเวรตอนกลางคืนนะครับเข้าวอร์ดกลางคืน นะท้องประมาณสัก ห้าหก เดือนนี่แหละนะครับ ก็มาเข้าวอร์ด แล้วเกิดไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สันนิษฐานว่าคนไข้นะครับมีอาการป่วยน่าจะเป็นคนที่จุดไฟหรือทั้งสิ้นนะครับทำให้บริเวณชั้นเก้านะครับ เกิดเหตุไฟไหม้แต่เหตุไฟไหม้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักยี่สิบปีก่อนก็คือก่อนที่ตัวโจ้เนี่ยมาเจอห้าปีแล้วนะ แล้วเขาก็ปิดชั้นเก้ากลายเป็นชั้นที่เก็บของ เก็บอะไรเก่าๆก็จะขึ้นไปชั้นเก้าแล้วโรงพยาบาลนี้เปิดแค่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปด นะครับแต่ตึก A ก็ยังเปิดเหมือนเดิมแต่ชั้นเก้าเนี่ย เขาให้ทำเป็นห้องเก็บของ และที่สำคัญชั้นเก้า ผู้ป่วยหลายๆท่านเสียชีวิต บางท่านก็หนีออกมาได้ นะครับแต่มีพยาบาลสองท่านที่เสีย ในสมัยยี่สิบปีก่อนนะครับเสีย หนึ่งในนั้นเป็นพยาบาลที่กำลังท้องอยู่ด้วย และอีกคนหนึ่งหลับนะอยู่ที่วอร์ดนะหลับ แล้วก็เสียชีวิตไปด้วยเนื่องจากว่าสำลักควันไฟ นะครับเพราะว่าควันเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็มันตีเข้ามาพอมันตีเข้ามาปุ๊บมันก็เกิดสำลักควันไฟ เพราะโรงพยาบาลในสมัยนั้นนะครับมันไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนบางทีมันไอการดับพงดับเพลิงการที่มีน้ำอะไรเงี้ยมันคงจะไม่มีฮะแล้วมันเป็นโรงพยาบาลเก่ามากแล้ว นะครับเปิดมากว่าสี่สิบปีอะนะครับมันเก่ามากแล้วนะครับก็ทำให้ชั้นนั้น กลายเป็นที่เลื่องลือว่าเวลาที่เปิดเข้าไปพักไปรีโนเวทใหม่แล้วอะไรแล้ว ก็ยังมีคนเจอ นะทำให้สุดท้ายแล้วนะครับเขานำพระนะมาสวดมาถอนมาทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ยังมีดวงวิญญาณที่ติดค้างอยู่ตรงนั้น มันอาจจะเป็นสภาวะสุดท้ายที่เขามา ทำงานเหมือนเดิมคนป่วยก็ยังอยู่เหมือนเดิม บางส่วนที่หนีรอดออกมาได้ก็นะเป็นหนุ่มๆสาวๆที่ยังพอมีสติก็วิ่งออกมา แต่คนแก่กับญาติๆนะครับที่มาเฝ้าเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตไปบางส่วนนะครับ ทำให้ชั้นเก้านั้นเป็นชั้นเก้าที่น่ากลัวที่สุดแล้วพี่โจ้ก็บอกว่า ผมไม่เคยเห็นผีมาทั้งชีวิตแต่ครั้งนี้ ผมเจอหนักมาก ทำให้ผม นะถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าคนเป็นคนแพนิคอะนะเป็นคนหวาดระแวง เวลาที่ใครเดินผ่านแกก็จะตกใจอึอะอึอะอ่าใครไทยทำของหล่นนิดนึงแกก็จะตกใจกว่าคนอื่น นะจนมีคนก็แซวแกว่าแบบ พี่พี่โจ้เป็นเป็นเป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยแบบวีดวายวีดวายอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแกเรื่องเนี้ยแกไม่ค่อยเล่าให้ใครฟัง ว่ามันเป็นอดีตนะที่ขมขื่นกับการที่ไปเจอแบบนี้มานะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ชื่อเรื่องว่าอย่าเสียงดังเดี๋ยวผีมันรู้ครับ